คางที่ควรเสริมนะคะคือคางสั้น คางตัด แล้วก็คางบุ๋มค่ะ หรือว่าในคนที่อยากจะทำให้ทรงของคางเนี่ยดูสวยขึ้น หรือว่าเพิ่มความยาว อยากให้ทรงดู V shape ขึ้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคนที่มั่นใจแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนทรงคาง อยากให้มันหายตัดหายบุ๋มนะคะ ให้ทรงดูยาวขึ้นนะคะ หมอแนะนำให้เสริมซิลิโคนไปเลยนะคะ เนื่องจากเป็นเทคนิคที่ถาวรทำแล้วก็จะสวยไปตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะ เราสามารถลองทำให้คางเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นจากฟิลเลอร์ได้ก่อน แต่ว่ามันจะไม่ถาวรค่ะ ก็จะต้องมาเติมทุก หก เดือน เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยก็จะมีอายุของมันค่ะ แผลในคือดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีแผลเป็นด้านนอก ไม่มีใครรู้เลยว่าเราทำศัลยกรรมมานะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดไหมที่คลินิกด้วยนะคะ เพราะว่าหมอเย็บเป็นไหมละลาย สามารถที่จะกินข้าว กินน้ำแล้วก็แปรงฟันได้ปกติเลยค่ะ เสริมคางนะคะ หมอแนะนำให้ทำเป็นทรงธรรมชาติจะดีที่สุดค่ะ เนื่องจากว่าคางที่ดูแหลมเกินไป หรือว่ายาวเกินไปเนี่ยพอไม่ธรรมชาติเนี่ยเราอาจจะดูดุหรือว่าดูเป็นแม่มดดูเป็นมะม่วงได้นะคะ หมอก็จะมีให้เลือกง่ายๆอยู่สองทรงนะคะ อาจจะเป็นทรง V look ก็จะเป็นแนวธรรมชาตินะคะ ไม่ต้อง V มากไม่ต้องแหลมมากนะคะ แต่ว่าสำหรับสาวๆคนไหนที่เปรี้ยวๆอยากได้ความมั่นใจขอ V เลยนะคะ ก็จะเป็นทรง V shape นั่นเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ เสริมคางหมอก็จะมีเทคนิคในการบล็อกเส้นประสาทเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะทำให้เวลาที่หมอฉีดยาชาที่คางเนี่ยคือแทบไม่รู้สึกเช่นเดียวกันเลยค่ะ คางเป็นศัลยกรรมที่บวมน้อยมากนะคะ แต่ว่าจะบวมนานกว่าศัลยกรรมอื่นนะคะ เนื่องจากว่าคางเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของบริเวณใบหน้าเลยนะคะ ก็เลยอาจจะนานนิดนึงประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ แนะนำให้งดเท้าคางไปก่อนนะคะใน สามถึงหก เดือนแรกค่ะ เวลาหมอเสริมคางเนี่ยหมอจะไม่เสริมให้เป็นแม่มดหรือว่าเสริมเป็นมะม่วงแน่นอนค่ะ เพราะว่าคางเนี่ยจะต้องเน้นความเป็นธรรมชาติ เวลาเราเสริมเนี่ยเราต้องเสริมออกมา สี่สิบห้า องศาจากมุมคางนะคะ ไม่แนะนำให้เสริมออกมาบริเวณด้านหน้า หรือว่าเสริมให้คางย้อยลงไปด้านล่างนะคะ เนื่องจากว่าจะไม่ธรรมชาติแล้วก็ไม่สวยเลยค่ะ การเสริมคางนะคะ หมอจะต้องเหลาซิลิโคนเนี่ยให้แนบชิดไปกับกระดูกของคางบริเวณสองข้างเรามากที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่เห็นรอยต่อแน่นอนค่ะ คางนะคะที่ดีที่สุดก็คือแผลในแล้วก็เทคนิคใต้เยื่อหุ้มกระดูกค่ะ เป็นเทคนิคเดียวที่หมอแนะนำเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เสริมซิลิโคนบริเวณคางใต้เยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยเราจะขยับคางได้นะคะ ซึ่งไม่แนะนำเลยค่ะ เสริมแล้วหน้าวีเรียวขึ้นแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าเวลาหมอเสริมเนี่ยหมอก็จะพยายามปรับในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อเยื่อนะคะ ให้มันมีความสมดุลแล้วก็เข้ากับกรอบหน้ารูปหน้าเรามากที่สุดค่ะ การเสริมคางที่ดีนะคะ เราควรจะเสริมแต่ความพอดี อย่าทำมากเกินไปนะคะ การเสริมคางไม่เหมือนการเสริมจมูก ไม่ใช่ว่ายิ่งพุ่งคือยิ่งสวย ถ้าคางยิ่งดูยาวมันก็จะยิ่งดูโป๊ะ ยิ่งดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยิ่งทำให้ดูเป็นแม่มดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เราสามารถทำให้ทรงของคางสวยขึ้นได้นะคะ จากทั้งฟิลเลอร์แล้วก็ซิลิโคนค่ะ ยังไงหมอจะช่วยดูค่ะว่ารูปหน้าของเราเนี่ยเหมาะกับเทคนิคไหนที่สุดค่ะ